สนับสนุนข่าวโดย หมู่บ้านมิรันดา
ททท.พัทยาชี้ วัคซีนมาแล้วช่วยสร้างความมั่นใจปลุกนักท่องเที่ยวเดินทางมากขึ้น ผู้อำนวยการ ททท.พัทยาชี้ว่าหลังจากวัคซีนมาแล้วจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเกิดการเดินทางมากขึ้นสำหรับตลาดคนไทย ส่วนตลาดชาวต่างชาตินั้นต้องรอแนวทางในการปฏิบัติในหน้าที่เรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตของรัฐบาล เชื่อไตรมาสสุดท้ายประเทศจะเปิดกว้างขว้างมากขึ้นหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนกระจายมากขึ้น หลังจากที่ภาครัฐได้ส่งมอบวัคซีนป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เพื่อทำการฉีดวัคซีนป้องกันให้กับกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรก และทยอยจัดสรรวัคซีนส่งมอบอย่างต่อเนื่อง โดยในส่วนของพื้นที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเช่นเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีได้มีการส่งมอบวัคซีนและทำการฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งเจ้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งกระจายต่อมายังกลุ่มบุคลากรผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนั้น นายขจรเดช อภิชาติตรากุล ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยากล่าวว่า
ที่แน่ๆคือประมาณสักช่วง ไตรมาสสุดท้ายครับก็คือประมาณตุลาคม ช่วงนั้นแหละครับจะเป็นช่วงที่ประเทศจะค่อนข้างจะเรียกว่าเปิด กว้างเต็มที่นะครับเพราะเราเชื่อว่าวัคซีนน่าจะมีการ กระจายออกไปให้กับคนต่างชาติที่จะเข้ามานะครับเยอะขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันในประเทศเองคนไทยเองก็จะมีภูมิคุ้มกันจากวัคซีนในปริมาณที่ ปลอดภัยพอแล้วนะครับที่จะจะทำให้ <coughs> การท่องเที่ยวเนี่ยของต่างชาติกับคนไทยเนี่ยเข้ามา balance ในสภาพที่ใกล้เคียงกับของเดิมได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือแนวคิดที่จะทำให้เมืองหลักๆก่อนนะครับเป็น เป็นพื้นที่ที่จะลดการกักตัวลงหรือว่าเป็นพื้นที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวที่มี วัคซีนพาสปอร์ตก็คือในห้าเมืองหลักนะครับก็คือตัวภูเก็ตชลบุรี ซึ่งรวมถึงพัทยานะครับแล้วก็สุราษฎร์ที่รวมถึงตลาดหลักก็พื้นที่หลักคือสมุยนะครับแล้วก็อีกสองเมืองคือกระบี่กับ เชียงใหม่นะครับก็น่าจะเป็นเมืองนำร่องนะครับโดยภูเก็ตเนี่ยน่าจะเป็นเมืองนำร่องแรกๆส่วนพัทยาเองเนี่ยก็อยู่ในระหว่างที่ศึกษาความเป็นไปได้นะครับว่าพัทยากับชลบุรีเนี่ยจะมีความพร้อมขนาดไหนนะครับเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันไม่ได้เป็นพื้นที่ปิดเหมือนเหมือนเหมือนเกาะภูเก็ตนะครับงั้นการการเดินทางแล้วก็ส่วนหนึ่งเองเนี่ยพัทยาเองเนี่ยยังมี นักท่องเที่ยวคนไทยเข้าไปอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะรับต่างชาติในลักษณะของเป็นพื้นที่เฉพาะกิจ ที่รองรับกลุ่มวัคซีนพาสปอร์ตได้เนี่ยก็จะต้องศึกษาดูเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะว่า จะมีผลในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ กลุ่มประชากรกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยที่ยังตอนนี้เขากำลัง เข้ามาในพื้นที่ของของชลบุรีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะน่าจะศึกษาต่อไปส่วนประเทศแรกแรกที่จะเข้ามาหรือว่าอยู่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ เป็นตลาดหลักของเราอยู่แล้วก็คือทางรัสเซียนะครับซึ่งมีความพร้อมที่จะเดินทางมา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอินเดียซึ่งเองซึ่งก็ถือว่าเป็น top ห้าของพื้นที่ของชลบุรีพัทยาอยู่แล้วเป็นลูกค้าหลักของเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูในเรื่องของ ความปลอดภัยจากต้นทางนะครับว่าอินเดียเนี่ยเขาควบคุมเรื่องของ วัคซีนได้ขนาดไหนนะครับเราถึงจะเข้าไปไปต้อนรับเขากลับเข้ามาส่วนจีนเองเนี่ยยังอยู่ระหว่างการ เจรจาพูดคุยนะครับเพราะว่าตลาดจีนเองเป็นตลาดใหญ่จริงๆที่จะเข้ามาในประเทศไทยรวมถึงพื้นที่ของพัทยาแต่ว่าขณะนี้ นโยบายภายในประเทศของจีนเองเนี่ยก็ส่งเสริมให้คน คนจีนเที่ยวในประเทศอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ กลุ่มเป้าหมายหลักที่จะมาเป็นอันดับแรกๆนะครับ